สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะครับ เย่เอาจริงๆ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะ เพราะว่ามันแก้ deck นิดเดียวเองอะ่ะก็อาจจะเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับ เพราะว่ามีน้องๆขอมาเยอะมากนะว่าคาเรซอสของคุณพ่อที่จัดใส่เจ้า promo เนี่ยไปแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่าน่าจะไปเร็วๆ เพราะว่า skill คุณพ่อจะไม่พูดถึงเลยนะ จะข้ามไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวท้ายคลิปคุณพ่อจะแปะ คาเรซอสเก่าให้นะฮะ จะได้ไปดู skill ดูวิธีเล่นจริงๆในนู้นกันละกันเนาะ สำคัญจริงๆ คือเจ้านี่นะฮะ มันจะเป็น myturnz มันเป็นการ์ดใน myturnz แต่ว่า ตอนที่ได้มาเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าล็อตโปรโมทล็อตของร้านค้า ช่วงที่ร้านค้ามาขายก็อาจจะต้องไป ตามพวกเพจของร้านค้าที่ขายการ์ดว่าใครจะเอามาขายเป็นชุดยังไงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ดูร้านที่ ดีๆหน่อยได้รับความเชื่อถือคนคอมเมนต์เยอะคนกดไลค์กดแชร์อะไรพวกนี้เยอะร้านแบบ ถ้าร้านแบบไม่ค่อยมีคนตามเยอะอะไรพวกนี้อาจจะต้องระวังระวังหน่อย ก็ดีนะฮะก็หรือให้ปลอดภัยจริงๆก็รอ myturnz อาจจะตามงานแข่งอาจจะมีไปบ้างหรือว่ารอเข้าเว็บ ซึ่งอาจจะประมาณสักเดือนหน้าหรือสิ้นเดือนนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ใบนี้มันดียังไง มันทำให้คาเลซอสอะ ลุกขึ้นมาในครั้งที่2ได้ง่ายขึ้นแบบง่ายมาก แต่นะฮะ มันไม่ใช่ตัวเดียวที่ทำให้ลุกได้ คือมันบอกว่า ถ้าใน bind zone เรามีการ์ดเกรดหนึ่งถูกบาย7ใบ การ์ดใบนี้ถูกบาย1ใบเท่ากับ7ใบหมายความว่าเราต้องมีการ์ดใน bind zone อยู่แล้ว7ใบก็คือลุกจากการบายหลุม7ใบแล้ว1ครั้ง ก็หมายความว่ามันก็คือจำเป็นที่จะต้องถมเกรดหนึ่งเข้าลงหลุมให้ได้7ใบตั้งแต่ขึ้น3เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะ ก็ ทำให้ถึงไอ้นี่ถึงจะ บายตัวเองได้อีก ซึ่ง deck เนี้ย เหมือนเดิมเปียบ นั่นเองก็ ตัวเริ่มก็เป็นดาวิดหรือจะเป็นหมาก็ได้ หรือจะเป็นรีเวนเจอร์ก็ได้ไม่ fix เกรด3คุณพ่อยังใช้โครงเดิมเหมือนเดิมหมดเลยทั้งเกรด2เกรด3นะฮะ ก็จะเป็นคาเรตซอสดากอน4ใบ นั่นเอง และคุณพ่อยังแอบติดไอ้นี่ไว้1ใบนะฮะ เอาไว้บึ้มบอร์ดเราแล้วก็ มันสามารถบึ้มบอร์ดอะแล้วมัน call จากหลุมได้ก็คือไป call เกรด2มาช่วยตี หรือ call คาเรตซอสมาช่วยตีก็ยังได้อะแบบตก dam อะไรพวกเนี้ยก็ได้มันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์แถม ตัวที่ call ลงมากับตัวมันบวกตัวละหมื่นด้วย และ deck นี้มันเล่นกับ force 2ไงถ้ามันพลังเยอะก็ถือว่าโอเคหมดนะฮะ เกรด2ก็ยังใส่เป็นโครงเดิมเปียบเดี๋ยวคุณพ่อจะแนะนำอะไรเพิ่มให้อีกนิดนึงละกัน ก็ จะเป็น โมริออนสเปียร์4ใบเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ไอ้บวก 5,000 โม่3ติดเกต1บัต1จั่วอีก3ใบเหมือนเดิม ซึ่งไอเนี่ยจะใส่4ก็ได้ถ้าคุณไม่มีนก คุณพ่อจะว่าหายากมาก คุณพ่อตอนนู้นได้มาจาก น่าจะ promo ซื้อของแล้วก็น่าจะได้มาจากกิจกรรมใน Discord อีกอะ น่าจะพวกนี้มาเยอะนะฮะก็ มีนกถ้าไม่มีนกคุณพ่อแนะนำมีอยู่2ตัว ก็คือใส่ไอ้นี่4เต็ม แล้วไปเพิ่ม Curse Lancer Dragon ไม่ใช่ Curse Lancer Dragon Curse Lancer เฉยๆไอ ที่ต้อง call ทับสนามแล้วก็ soul blast 1ไง dam 1อ่ะแล้วบนมันบวก10,000ก็ได้ หรือ ใส่ไอ้นี่3เหมือนเดิมและ2ใบเนี้ยไปใส่เกรด2ที่กินเพื่อนและบวกพลังก็ได้ที่อยู่ในกล่องคาเรซอสอะ ได้ทั้ง2แบบนะครับก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยตีได้ช่วยกินได้ก็ จะลดการป้องกันของเราไปแล้วไปเพิ่มการโจมตีแทนนั่นเองนะฮะ โอเคเกรด1เกรด2เกรด3เกรด2กับเกรด3ก็จะเท่านี้เนาะเหมือนเดิมเปียบ ที่เปลี่ยนไปจริงๆคือโครงเกรด1เปลี่ยนไปนิดหน่อยไม่ได้เยอะมาก ก็จะใส่เป็นเจ้าตัวใหม่นะฮะ เอาวันกินไว้4ใบเอาวันกินหรือเอาวันกัน เอาวันกินเนาะ4ใบ 8,000 shield 10,000 auto เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งใน turn เราเท่านั้นนะ ดู top deck 3ใบเอาการ์ด1ใบ ลง drop zone ที่เหลือไปเรียงใต้ที่เหลือไปเรียงใต้กองอีก skill หนึ่ง continue ใน drop zone ถ้า ในขณะที่การ์ดนี้จะถูกบายจากใน drop zone ถ้าใน drop zone เรามีเกรด1ถูกบายไปแล้ว7ใบก็คือใน bind zone เรามีเกรด1 7ใบอ่ะ ไอ้นี่จะเท่ากับว่าบาย1ใบเท่ากับ7ใบก็คือไอเนี่ยมันต้องอยู่ใน drop สัก 2-3 ใบอย่างเงี้ย มีสักใบหนึ่งแล้วในเนี้ยมีใน bind zone เนี่ยมี7ใบแล้วคุณก็บายแค่ไอ้นี่ใบเดียวแล้วลุกคาเร็ตได้เลย ทำให้ลุกครั้งที่2มันง่ายขึ้น มากๆนั่นเองนะฮะ แล้วก็เหมือนเดิมเปิด5หา3นะครับก็สามารถทิ้งมือได้ combo ก็คือทิ้งเป็นไอ้นี่ก็จะมี skill หรือไอ้โมริออนสเปียที่ soul blast 1ทิ้งเกต1อ่ะทิ้งมือ1ใบ ถ้าทิ้งเป็นเกต1ได้พลังน่ะก็ทิ้งเป็นไอ้นี่ก็ได้ก็จะได้เปิด3ทิ้งอีก1ใบทำให้เราสามารถ ฟาร์มเกต1ในหลุมได้นะฮะก็เปิด5หา3แล้วก็ไอเนี่ยยังใส่เท่านี้เหมือนเดิมนะเพราะว่าคุณพ่อไม่ได้ชอบอะไรมันมากเลย คือเล่น10ตาคุณพ่อจะโม่3แล้วหยิบได้1ครั้งอ่ะ คือปกติอ่ะเป็นแหละให้อย่างมากเลยก็คือ1 2ใบ trigger ใบหนึ่งหรือไม่ก็ trigger 3ใบคือทุกครั้งเลยอ่ะ นานๆจะเจอโมริออนสเปียหรือจะเจอคาเลตซอสสักทีหนึ่งอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยชอบมันนั่นเองเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับที่เหลือก็จะเป็นเซตเนมาน4ใบเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ ซอสเบเกอร์ปีกทมิน2ใบเหมือนเดิม แล้วก็ลดไปลด ไอ้นี่ลงเหลือ2ใบนะครับก็ เพราะว่าตอนนี้เราใช้โมริออนสเปียร์บ่อยมากๆคือโมริออนสเปียร์ค่อนข้างจำเป็นเพราะว่าทิ้งเกตหนึ่งทิ้งไอ้ตัวนักเวทใหม่นั่นแหละทำให้ ไอ้นี่มันลดลงไปหน่อยนึงเนาะ โอเคกลับมานะฮะก็ เลยใส่เนี่ยลดลงไปนิดนึง2ใบเพราะว่า โอกาสใช้ก็เลยจะกลายเป็น จับช่วงเอาว่าอ่ะ ตอนนี้คาเลตซอสเราอะ เราสามารถโมเกต3เอ็กโมเกต1ได้3ใบบวก 30,000 เลยถ้าบวก 30,000 ปุ๊บคุณก็เอาเนมาเอาเนวานบิดแล้วเอานี่ลงมาเลยไม่ต้องคิดเลยถ้าคาเลตซอสพลังแรงแต่ถ้าคุณเปิด3แล้วคุณไม่ได้อะไรเลยไม่ได้อะไรเลยเลยอย่าง คุณก็เอาเนมานบิดแล้วไปลงปีกดำแทนหรือเอาเนมานบิดแต่ว่าไปลงไอเนี่ยมาช่วยตีข้างๆเฉยๆช่วย บูทข้างๆเฉยๆ แล้วไม่ต้องกด skill เพราะว่า ฝั่งตรงข้ามให้ยากหรืออยากจะหมั่นไส้ฝั่งตรงข้ามเล่นๆแบบฝั่งตรงข้าม 5,000 มิตรหรือ 10,000 มิตร 15,000 เงี้ย 15,000 2ไดหมั่นไส้ บึ้มทิ้งขอ2ใบ 15,000 ก็ได้ ก็เลยเป็นทางเลือกเล็กๆแทนเนาะ แล้วก็ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะครับก็จะใส่เป็นดอ4คี8นะฮะ คี8นะเพราะนี่ไอ้นี่4แล้วอยู่นี่อีกใบหนึ่งนะ3ใบแล้วอยู่นี่อีกใบหนึ่งนะแล้วก็คี8แล้วก็ฮิว4เหมือนเดิมนะฮะ โอเคซึ่งบางคนอาจจะไปใส่เป็นคี12ก็ได้ถ้าใส่คริ12คุณพ่อก็แนะนำให้ลดไอ้นี่ออกไปเลยไม่ต้องใส่แล้วก็ จริงๆลดเป็นเนมานไปเลย 3-4 ใบก็ได้ เพราะว่าตัวอื่นคุณพ่อไม่ค่อยอยากจะให้มันลดเท่าไหร่ก็อาจจะลดเป็นไอ้นี่2ลดไอ้นี่2ก็ได้ ก็จะใส่คีแล้วก็ใส่ PG เพิ่มมาแทนแล้วก็ไปใส่เป็นคริ12ได้เนาะ ก็วิธีเล่นของเด็กก็จะเหมือนเดิมเปียบไม่ได้ต่างจากเดิมเท่าไหร่เลย ก็ ให้ตรงสายคือแบบฟุกมือดีมากๆคือ ไลท์เป็นไอ้นี่แล้วเปิด5 หา 3แล้วหยิบเกรด3ได้ หยิบเกรด3ได้ปุ๊บแล้วคุณไปทิ้งเป็นไอเนี่ย ทิ้งมือไปเป็นไอเนี่ย คุณก็จะเปิด3ทิ้งอีก1ใบสมมติก็จะมีสมมติว่าเปิด3เจออีก1ใบก็ทิ้งไปอีก1ใบ แล้วก็ขึ้น2 perfect light แบบโคตรโชคดีอ่ะวันนี้คือดวงมา โมริออนสเปีย soul blast 1 soul blast เกต1ทิ้งมือ1ใบ สมมติทิ้งเป็นตัวเดิมแบบอย่างที่บอกว่าวันนี้ดวงดีมาก อ่ะเปิด3ทิ้ง1ใบ สมมติว่านี้ทิ้งเป็นเนบาน แล้วก็ลงเนบานมา บิดบัตบิดมีบาสอยู่แล้วเพราะว่าขึ้น3เฮ้ยขึ้นมาอันนี้ก็ลงมาเป็นปีกดำอาจจะในวันไว้ฝั่งนี้แล้วปีกดำไว้ตุด บัตหนึ่งจั่ว ตอนนี้เรามีหลุมอยู่1 2 3 4 5ขาดอีกแค่2ใบ อันนี้ตี บวกหมื่น 20,000 25,000จบ turn ขึ้น turn ต่อไปคาเร็ตซอร์ด ดราก้อนมังกรผู้พิชิตคาเร็ตซอร์ด ดราก้อน Imaginary Gift Force 2อ่ะ บิด บิด คราวนี้ก็บิดไปหาไอ้นี่มา ก็ได้ ถ้าแบบบาสไม่พอหรือบาสน้อย แล้วก็อาจจะมีอะไรโมริออนสเปียหรือไอ้นี่ก็ได้มาช่วยตี หรืออาจจะเป็นโมริออนสเปียก็ได้แล้วแต่ชอบ แล้วคาเร็ตซอสอาจจะลืมเปิด สมมติได้เจออีก2ใบ ตอนนี้มี7ใบแล้ว ไอ้นี่เปิดอีกเจออีกใบหนึ่ง8ใบ อ่ะพอแค่นี้สมมติแค่นี้พอแล้วไอ้นี่ไม่ต้องกดก็ได้อ่ะ แค่นี้พออ่ะสมมติไอ้นี่กดอีกทีนึงซ้ำก็ได้อ่ะ9ใบโคตรคุ้มอ่ะคือมีโคตรจะคุ้มอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็ตีเลยแวนวิ่ง เจอ2ใบใช่ไหม33 38ตีเสร็จ counter blast 1เอาหลุม7ใบไปก็คือ เอาพวกทุกตัวที่ไม่ใช่ตัวใหม่ไป3 4ตัวใหม่เก็บ5 6 7เก็บตัวใหม่ไป2ใบถ้าเกิดว่า2 turn เราการันตีว่าถ้ามี blast 1 blast คาเร็ตซอสจะลุกได้ทุก turn แน่นอน แค่นี้เอง ก็มันอยู่ที่ดวงเหมือนเดิมอ่ะมันคาเร็ตซอสอ่ะต่อให้คุณจัด deck แบบนี่คือเกรดหนึ่งเยอะมากๆเลยนะ มันและคุณพ่อเล่นอ่ะเอาจริงๆคือมันสามารถลุกได้ใน ride แรก ride แรกก็คือลุกได้ถ้าแบบมือ ไม่แย่จนแบบโอ้โหน่าเกลียดอ่ะยังไงก็ลุกได้ เหมือนเดิมมันก็จะคล้ายๆกับโครงเดิมแค่เอาไอ้ promo ออกไปเฉยๆเพราะว่า promo ไปนั้นอ่ะมันก็ดีนะจริงๆก็ชอบนะแต่ว่าที่มันแน่นมากๆเลยจะใส่เกรดหนึ่งเพิ่มมันก็ไม่ใช่แล้วอ่ะก็เลยต้องไปลดตัวนั้นออกแล้วก็ เอาไอ้ที่มังกรม่วงอ่ะไปใส่ที่นั้นแทนแล้วก็ไอ้ใบใหม่อ่ะใส่ที่มังกรม่วงนั่นแหละก็ ประมาณนี้ ตอนนี้ก็จะเป็นโครงที่ค่อนข้างจะหาง่ายนอกจากอีกาที่คุณพ่อบอกไปแล้วว่าอีกาอยู่ในกล่องไหนไปตามเก็บกันได้นะครับโอเควันนี้ ไปแล้วสั้นๆเร็วๆเพราะว่าเป็นแค่อัปเดต deck เฉยๆไม่อยากจะให้มันนานนะเพราะว่า น้องๆขอกันมาเยอะเลยอัปเดตให้นะไม่งั้นไม่อัปเดตให้แล้วนะไม่งั้นจะปล่อยแบบเนียนนะเนียนไม่ทำให้ด้วยซ้ำนะฮะก็ ประมาณนี้ละกันขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมคอมเมนต์ข้างล่างได้คุณพ่อพูดตรงไหนเร็วไปหรือว่า ไม่เข้าใจอะไรยังไงนะก็คุยข้างล่างได้ นะครับไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ